ประจำวันมีปัญหาอุปสรรคเนาะ เพราะว่าฝนตกลงมาเอง ขณะเดียวกันเจ้า ก็ เรื่องของการเดินทางของ ประชาชนในช่วงวันหยุดผ่านพ้นไป ทางรัฐบาลก็ยังคง เรียกได้ว่ายังคงมาตรการเข้มในการดูแลอำนวยความสะดวกกับประชาชนที่เดินทางกลับอยู่นะเปิ้นว่าเปิ้นว่า อำนวยความสะดวกครบวงจรนี่นะนายกรัฐมนตรีก็ได้รับรายงานถึงเรื่องของสถิติ การรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะเจ้าพบสถิติการเกิดอุบัติเหตุทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตเปิ้นว่าลดลงกว่าปีที่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ฝากขอบคุณทุกหน่วยงานนะเจ้านะจิต อาสาพี่น้องประชาชนทุกคนที่ช่วยกันดูแล ตั้งแต่ด่านครอบครัวมาเนาะด่านครอบครัวด่านชุมชนนะเจ้า ทำให้ข้อมูลสถิติการทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้สะสมห้าวันคือ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน เกิดอุบัติเหตุรวมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบหก เตือ ผู้บาดเจ็บรวม หนึ่งพันสองร้อยแปด คน เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย มีจังหวัดที่บ่มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะเจ้าแล้วก็จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดก็คือกรุงเทพ กรุงเทพสิบห้ารายนะเจ้า ส่วนบขส.ก็เตรียมพร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนกลับเข้ากรุงเทพปริมณฑลคาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางเฉลี่ยวันละ หนึ่งแสน คนซึ่งก็ได้จัดเตรียมมาตรการความพร้อมเพื่อบริการประชาชนอย่างเต็มที่นะเจ้าขณะเดียวกันเนาะตั้งกรมคุมประพฤตินะเจ้า ก็นำเจ้าหน้าที่ผู้ถูกคุมความประพฤติฐานความผิดพรบจราจรทางบกและอาสาสมัครคุมประพฤติร่วมสังเกตพฤติกรรมการขับขี่ผ่านกล้อง ซี ซี ที วี แบบเรียลไทม์เพื่อขับเคลื่อนมาตรการเชิงป้องกันแก้ไขพฤติกรรมผู้ที่ขับขี่ลดอุบัติเหตุทางถนนนะเจ้า ซึ่งยอดคดีสะสมตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย กว่าคดี มีผู้ที่ทำผิดต้องติดอุปกรณ์ อี เอ็ม ยี่สิบห้า คน นะแล้วก็ระยะเวลา ห้า วันเนี่ยนะเจ้า สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายนเนี่ย มีสถิติคดีเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะคดี เมาแล้วขับสูงสุดคือกรุงเทพมหานครเจ้า เรื่องนี้นะเจ้าตังคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าตังนายกได้รับรายงานสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตามข้อสั่งการที่ประชุมครม.ไปเมื่อวันอังคารที่แปด เมษายนที่ผ่านมายังพบว่า ยังคนเจ็บคน บ่สบายเนื่องจากการใช้รถใช้ถนนกันเยอะอยู่อีนะ จะได้กันแล้วแต่นะเจ้า เปิ้นก็แสดงความเป็นห่วง ในขณะที่คนเริ่มกลับกันแล้วเนาะ เขาก่อนห่วงเรื่องของคนเดินทาง ไปแอวเดินทางกลับบ้านนี่นะเนาะมันฉลองเทศกาลสงกรานต์หรือแม้แต่อาจจะฉลองในพื้นที่ฮะเนาะอาจจะดื่มแล้วครับอย่างประมาณนั้นก็ห่วงเหมือนกันก็คือในแต่ละพื้นที่ดูแล ขณะเดียวกันช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลับแล้วนี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอย่างประมาณนี้เป็นช่วงของการกลับละ จะเป็นช่วงของจะหลังสงกรานต์แล้วนะเจ้าเนาะ ก็ ฮือพอฮือก้อยกันอยู่นะเจ้าจัด ทางพิเศษสำหรับเส้นทางที่รถอาจจะหนักจะหลายนี่ประมาณนั้น เนาะ การเกิดอุบัติเหตุในช่วงเวลาที่ผ่านมานะเจ้าสาเหตุเนี่ย ที่เจอนี่นะ ก็คือดื่มแล้วขับ ขับรถเร็วเกินกำหนดใกล้เคียงกันเลย ขับรถเร็วเกินกำหนดนี่ สามสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ดื่มแล้วขับ สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือสักซาวทักอย่างเปอร์เซ็นต์นี่ก็ ทัศนวิสัยบ่ดีพ่องอย่างพ่อง รถที่เกิดเหตุสูงสุดก็คือรถเครื่อง แปดสิบห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญน่ะบ่ได้เกิดทางโค้งบ่ได้เกิดหักศอกสักอย่างเกิดถนนทางตรงนี่แหละ นะเจ้าเกิดอุบัติเหตุทางตรง แปดสิบเจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ถนนกรมทางหลวง สามสิบหกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ถนนในหมู่บ้านอบต สามสิบสามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ถนนของกรมทางหลวงชนบทเหีย สิบสี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนี่นะก็คือ โพล้เพล้เจ้า หกโมงเย็นถึงสามทุ่มหนักสุด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บ่ายสามถึงหกโมงเย็นนี่ก็เกิดหนักเหมือนกันมันได้ตีแล้วน้ำกินมันค่ำแล้วนะเนาะ <laughs> กินหยังหัวมันค่ำอ่ะแรงมากอาจจะไปต่อหรือกลับบ้านนี่บ่แน่ใจ สามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เด็กเด็กเดินเดินก็มีเหมือนกันนะตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสาม สิบสามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุด ก็สาวถึงเก้าปีวัยรุ่นนะจ๊ะ ร้อยละสาว นะ หนักสุดละเนาะ จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดตอนนี้ประจวบคีรีขันธ์สิบสามคน จังหวัดที่มีผู้ เสียชีวิตสูงสุดตอนนี้นะเจ้าพิษณุโลกสามคน นะ สรุปอุบัติเหตุทางถนนเนาะห้าวัน สิบเอ็ดถึงสิบห้าเมษายนเกิดเหตุ หนึ่งพันสองร้อยสิบหกคนเออสิบหกเที่ย อ้าวตะกี้เขารายงานว่าเจ็บแค่พันกับเก้าสิบแปดคนจะได้ตอนนี้ล่าสุดมาพันกับสองร้อยแปดคนนี่ อ่ะเอาข้อมูลนี้กันแล้วกันนะเจ้า ผู้บาดเจ็บเนาะตะกี้เขารายงานในในรายการ ข่าวเมืองง่ายตะกี้ว่าพันกับเก้าสิบแปดคนบ่ใจละเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปด คนนะเจ้าเสียชีวิตเต่าเดิมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนจังหวัดที่มีไผเลยตายเป็นศูนย์มียี่สิบเอ็ดจังหวัด จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือพัทลุงสี่สิบสี่เตือจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดคือลำปางสี่สิบเจ็ดคนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือกรุงเทพสิบห้าคนจ้ะ พะเยาสามเนาะที่เรารายงานตะกี้ เกิดเหตุสามสิบสองเตือเจ็บสามสิบสามคนนะพะเยานะ จำได้ก็ตะกี้เฮาอู้กันเนาะตะกี้จำข้อมูลนั้นได้อยู่ <laughs> ก็เลยเอามาอู้ต่อเดี๋ยวมันจะลืมจะหยังอ่ะ จะได้เลยรัฐบาลก็คงเน้นย้ำมาตรการในการให้การดูแลควบคุมเข้มข้นอย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่จ้ะ นี่ รัฐบาลย้ำสงกรานต์ไปกลับต้องปลอดภัยอำนวยความสะดวกทุก วงจร ครบทุกวงจร จะเดินทาง ผ่าน รถโดยสารเนาะเดินทางโดยใจรถส่วนตัวใจรถตู้รถเหมาอะไรอย่างก็แล้วแต่นะเจ้าเนาะหรือแม้แต่รถบขสรถร่วม หรือแม้แต่การเดินทางไปกับรถไฟนี่นะก็ต้อง เนาะต้องให้ความปลอดภัยแล้วก็ ดูแลกัน บนอากาศก็เหมือนกันนะเจ้า ก็มีรถมีอันอย่างเพียงพออยู่เนาะเป็นเป็นรองรับ ประชาชนคนที่จะเดินทางกลับไปปฏิบัติภารกิจณจุดที่ตั้งหลังจากที่กลับออกมามาแอวมาเฉลิมฉลองสงกรานต์กับบ้านกับจองนะเจ้า อันนี้ใครทักทายกันเข้ามาคิดถึง อ๋อคิดถึงดีเจดีเจพี่สาวเขาพอไกลๆยังเหมือนกับว่าคิดถึงอะไรคิดถึง เนาะ คุณเนี่ยนี่ คุณออเรนเหรอคุณอะไรอย่างนี้กัน เจ้าจีบันแน่ใจนะเจ้ามันมัน มันมันอยู่แหมจอหนึ่งเนาะ กันกล้องนี่กำลังเออเคียงนี่กำลังหมุนติ้วๆก็ขอบคุณนะเจ้าตีเข้ามาทักทายกันเนาะ คุณออเรนก็ดีเจพี่สาวอ่ะดีเจพี่สาวจีเจ้าขอบคุณสวัสดีเจ้าแอลปีใหม่มนก็สงกรานต์แอลที่ไหนกันเฉลิมฉลองกันที่ไหนปะเริ่มเจ้า นะ ก็ได้ชาร์จแบตเนาะ สามสี่ วันในช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนนี้ก็เริ่มกลับมาปฏิบัติภารกิจปฏิบัติหน้าที่แล้วเจ้า เนาะก็ยังอยู่เป็นเพื่อนกัน เนี่ยดังทีมของผู้สื่อข่าวเนาะทีมของอัน ผู้ที่ทำข่าวก็พยายามที่จะออกมารณรงค์เรื่องของการขับขี่รถ โดยสตินะเจ้าโดยสติแล้วก็ต้อง ดื่มต้องบังคับ ใจก็ดื่มต้องบังคับไม่ใช่ว่าเมาบังคับไม่ใช่นะ ดื่มต้องบังคับนะเจ้าดังนั้นก็ต้อง อ่าช่วยกันพอช่วยกันกอยตัวเนาะเอาล่ะสิบโมงแล้วเรามาฟังดีเจชาติสดเข้ามาวันนี้ท่านรองมาท่านรองพุทธนามาตัวนะเจ้าลากันไปก่อนเนาะ อู้กันม่วนๆนะเจ้าเวลาหมดละเจอกันใหม่ในวันต่อไปสวัสดีเจ้า
เชิงรุกที่
สวัสดีค่ะ ฮะ เจ้า ว่าอย่าลืมเวลาล่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมกันที่ตามมาชมรายการผู้ว่าประชาชนต่อเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวบึดปะตอนเท่ากับทางทีมสวทพะเยาก็จะไปรดน้ำดำหัวท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าตีอันจิตจวนนะเจ้าอ่ะลากันไปก่อนสวัสดีเจ้า